สวัสดีครับขยี้ข่าวเด่นกับผมยุคลวิเศษสังผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับวันนี้กลุ่มราษฎรนะครับนัดชุมนุมใหญ่แต่เปลี่ยนกำหนดการเดิมจากจะเดินทางไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับเปลี่ยนไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ในการชุมนุมรอบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานทรัพย์สินหรือว่าที่ SCB สำนักงานใหญ่คือวัตถุประสงค์เดียวกันนั่นก็คือการ พุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ เพราะว่าที่ SCB นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือครองหุ้นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งที่สำนักงานทรัพย์สินทั้งที่ SCB เป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกันทีนี้หลายคนใช้คำว่าผู้ชุมนุมเนี่ยแกงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูภาพกันสักหน่อยนะครับที่วันนี้มีตำรวจมีการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์ barrier รั้วลวดหนามเนี่ย มาวางที่สำนักงานทรัพย์สินหรือว่าจุดในการเคลื่อนม็อบต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเขาแกงหรือเปล่าคำตอบคือเขาไม่ได้แกงนะครับ คือเราอย่าไปใช้คำว่าแกงคำว่าแกล้งเนี่ย จนจนจนไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ผมขออนุญาตใช้คำนี้ ในเพจเยาวชนปลดแอกเขาพูดชัดนะครับที่เขาไม่ไปสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเพราะ มันมีมวลชนเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งนั่นก็คือกลุ่ม พลังแผ่นพลังแผ่นดินสยาม เขากลัวว่าจะกระทบกระทั่งกันเขากลัวว่าจะปะทะกัน เพราะอีกกลุ่มบอกว่าจะสกัดหมด เพราะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่หลายฝ่ายบอกว่าโอเคเลยนะครับ พอรู้ว่าเอ๊ะมันจะเกิดเรื่องมันจะเกิดการปะทะกันงั้นก็เปลี่ยน ก็เลยไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ซึ่งล่าสุดผมก็ยืนยันจากกลุ่มเสื้อเหลืองกลุ่มพลังแผ่นดินสยามเขาบอกว่าเขาก็จะไม่ไปละ เขาก็จะไม่ไปที่ SCB สำนักงานใหญ่ ผู้ชุมนุมไม่ได้แกงนะครับแต่เขาหลีกเลี่ยงการปะทะ วัตถุประสงค์ของการเคลื่อนไหวรอบนี้ก็เหมือนเดิม คือมุ่งไปที่เรื่องของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เพราะไม่ว่าจะเป็น SCB หรือว่าสำนักงานทรัพย์สิน เมนหรือว่าสาระของการเคลื่อนไหวเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้เนี่ยไอ้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับคนบ่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองหรือบางคนก็บอกว่าโอ้โหเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยนะครับไม่เคยเห็นอะไร ตามแยกต่างๆในกรุงเทพมหานครแบบนี้มาก่อนยิ่งกว่าหนังซอมบี้ ตำรวจจัดเต็มอัตราศึกประชาชนโวยรถติดสาหัส คุณผู้ชมครับ หลายจุดนะครับที่ติดขัดกันอย่างผมติดตามสวพเก้าหนึ่งซึ่งเขารายงานการจราจรตอนช่วงสายๆบอกว่าติดขัดมากทางพิเศษศรีรัตน์ขาเข้าทางลงยมราชปิดการจราจรและทางลงหัวลำโพงรถเริ่มแน่นท้ายแถวสะสมเหนือถนนงามวงวานรถติดกันตอนเช้ากันแบบระเนระนาด เพราะเอาตู้คอนเทนเนอร์มาขวางพร้อม barrier และก็รั้วลวดหนาม แล้วด้านหลังของ barrier เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม จะมีตำรวจชุดปราบจราจรชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยเต็มไปหมด ย้ำว่าทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบคุณผู้ชมทราบไหมเขาขนมาเท่าไหร่ ขนมาทั้งหมดเกือบเกือบ หกพัน คนนะครับ ห้าพันแปดร้อย กว่าคนเนี่ยผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ก็เกือบเกือบ หกพัน คน มันเลยเยอะขนาดนี้ไงอันนี้เฉพาะในเครื่องแบบนะครับ นอกเครื่องแบบที่คุณผู้ชมเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆใส่กางเกงยีนเสื้อยืดมีสัญลักษณ์เป็นสติ๊กเกอร์อยู่ตรงหมวกอยู่ตรงเสื้อก็ว่ากันไป เต็มตะพึดตะพือไปหมด รถติดกันระเนระนาดคุณผู้ชมครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าฝ่ายรัฐบาลนั้นคือเขากลัวม็อบจริงๆนะครับรอบนี้เนี่ยกลัวจะไปที่สำนักงานทรัพย์สิน เขากลัวจริงๆถึงขนาดวางแนวป้องกันขนาดนี้และ กลัวว่ามวลชนจะปะทะกัน จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่กลุ่มราษฎรเนี่ยเขาเห็นว่าจะมีเสื้อเหลืองกลุ่ม พลังแผ่นดินสยามเนี่ยไปดักรอแล้วก็กลัวจะกระทบกระทั่งกันเขาก็เลยย้ายที่ทีนี้มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในการเก็บเนี่ย barrier เก็บลวดหนามเก็บตู้คอนเทนเนอร์ ล่าสุดตำรวจออกมาแถลงนะฮะคุณผู้ชมครับออกมาแถลงขอโทษ ประชาชนที่ทำให้รถติด แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าตำรวจไม่ได้ทำให้รถติดนะคนที่ทำให้รถติดก็คือผู้ชุมนุมไงถ้าผู้ชุมนุมไม่ประกาศทำแบบนี้เขาจะเอา barrier เขาจะเอารั้วลวดหนามเขาจะเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาขวางทำไมและผมย้ำนะครับรอบนี้เขาไม่ได้แกงนะครับ เด็กคิดโอเคเลยนะครับคือเขาไม่อยากให้ปะทะ เพราะเสื้อเหลืองจะมา ในแบนเนอร์ของเขาก็เขียนเอาไว้ชัดว่าที่เขาต้องเปลี่ยนเนี่ย เพราะหลีกเลี่ยงการปะทะเขาใช้คำว่ากับม็อบจัดตั้ง คุณผู้ชมเห็นยัง นะ วันนี้ใครไม่ทันถ่ายรูปก็รีบไปถ่ายซะนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่ถ่ายกันง่ายๆนะหลายคนบอกว่าโหนี่นึกว่าฉายฉากถ่ายหนังฮอลลีวูดอะนะนึกว่ากำลังดูหนังซอมบี้หนังไวรัสบุกโลกหนังสงครามอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ บางคนไปถ่ายรูปแนว art art เนี่ยมันก็เข้าท่าเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูฮะทั้งลวดหนามทั้งคอนเทนเนอร์ต่างๆนะครับ ไปดูข่าวถัดมาครับคุณผู้ชมครับอันนี้ซัดเด็กเลยนะ ซัดเลยจะไป SCB จะไปสำนักงานทรัพย์สินก็สุดแท้แต่นะครับ ดูก็รู้ว่าจ้างมา ดูหัวข้อ ดูก็รู้ว่าจ้างมาเปิดตะกะปารีณาเย้ยม็อบราษฎรก็คือไม่ใช่ผมพูดนะครับ คุณปารีณาเขาพูดปารีณาว่ายังไงคุณผู้ชมครับ ปารีณาบอกว่า แฮชแท็กจ้างจะมีม็อบลูกผสมระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงและเยาวชนมารวมตัวกันเป็นแค่เกมสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่ชุมนุมทำไมอยู่ดีๆม็อบหายเรียบ เพราะการจ้างม็อบจะมีการตกลงเวลาในการชุมนุมและเลิกชุมนุมตามราคาและเมื่อเวลาการชุมนุมเริ่มขึ้นเกมของพวกเขาก็เริ่มเจ้าหน้าที่ต้องอดทนเพราะเกมการเมืองจะเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ผ่านไปอย่าหลงกลตามเกมเด็ดขาดขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ผ่านพ้นไปด้วยดีการควบคุมฝูงชนจำนวนมหาศาลเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมมือที่สามหากมีเหตุและมีคนตายต้องดูว่าจะเกณฑ์มาเยอะได้ขนาดไหนหากเยอะเกินจะควบคุมก็ต้องปล่อยแล้วจับเอาทีหลังเพื่อไม่ให้เกิดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ความทุเรศที่สุดของม็อบนี้ก็คือเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เวลาเรียกร้องให้ปฏิรูปแต่เป็นเวลาที่ต้องแก้ปัญหาปากท้องมากที่สุดหยุดเป็นเครื่องมือให้คนขายชาติดีแต่หลอกลูกหลานพวกเรามาทำผิดกฎหมายหลอกให้มาตายหลอกให้มาติดคุกแน่จริงก็ออกมาสิ ขอเยาวชนทุกคนโปรดตื่นเพราะทุกคนมีอนาคตที่จะมีชีวิตต่อในที่กว้างๆวันนี้มีคนขอลี้ภัยไปอเมริกาแล้วอเมริกาไม่รับ ชั่วซะขนาดนี้ใครจะรับฝากเยาวชนเลิกเรียนให้กลับบ้านทำการบ้านไปรับใช้ช่วยพ่อแม่ทำงานไม่ใช่ไปรับใช้ตีหัวตั้ง หมายถึงใครเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับคุณปารีณาบอกจ้างมา จ้างมา เพราะคุณปารีณามีตรรกะว่านี่ไม่สังเกตเลยว่า พอม็อบเขา ได้เวลาปุ๊บเนี่ยเลิกเลย เหมือนกับเป็นการทำงานพาร์ทไทม์เหมือนกับเป็นการทำงานตามเวลารับเงินมาเท่านี้อยู่ถึงกี่โมงพอถึงเวลามาพอถึงเวลาเลิกเลยนะครับ ไม่รู้นะม็อบเขามีอารยะหรือเปล่าคือ ม็อบเขามีอารยะหรือเปล่าพอบอกมีกติการ่วมกันเลิกเขาก็คือเลิก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใหม่หรือก็นัดวันอื่นต่อแต่คุณปารีณากลับมองว่าไอ้ที่ประกาศเลิกปุ๊บแล้วสลายตัวปั๊บเนี่ยเห็นไหมนี่รับจ้างมา มันเลยควบคุมสั่งการได้แม่นยำขนาดนั้นนะครับ เออนะผู้ชุมนุมดูอยู่ก็ตอบคุณเอ๋ปารีณาเขาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่หน่วยซิลกบแก่แฉครูพราหมณ์เจ้าตัวโวยไม่เคยอ้าง ตอนนี้คนกำลังสนใจนะฮะผมทวนนิดเดียว วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคนเสื้อแดงก้าวหน้าชุมนุมที่อักษะ เขามีการจัดตั้งภาคีกลุ่มการ์ดปกป้องประชาชนเป็นการรวบรวมสิบกลุ่มเข้ามาอยู่ในภาคีเดียวกันเพื่อดูแล ประชาชนหรือว่าราษฎร หนึ่งในนั้นก็คือการ์ดนักรบ การ์ดรบพิเศษเขาใช้ชื่อแบบนี้เลยนะ การ์ดรบพิเศษก็คือชุดการ์ดที่มีหัวหน้าควบคุมก็คือครูพลาม หรือว่าพราหมณ์พรหมจำปานะฮะพราหมณ์พรหมจำปาแล้วก็มีการนำเสนอออกไปขอดูภาพนะ แล้วก็มีการนำเสนอออกไปว่าครูพราหมณ์คนนี้ที่ออกมาประกาศว่าจะเป็นการ์ดรบพิเศษปกป้องกลุ่มราษฎรเนี่ย เขาเป็นอดีตรบพิเศษเขาเป็นอดีตหน่วยซิลมาก่อนเนี่ย ใช่หรือไม่อย่างไรเขาเป็นอดีตหน่วยซิลมาก่อนเนี่ยใช่หรือไม่อย่างไรนี่ฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮอตมากตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึง ครูพราหมณ์ก็บอกว่าที่มาเป็นการ์ดในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการจะใช้อาวุธความรุนแรงนะแต่ต้องมาระแวดระวังภัย มีอดีตทหารจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยแต่ไม่ขอเปิดเผยตัว แล้วก็จะไปสอนการ์ดของกลุ่มราษฎรให้รู้จักมองสถานการณ์รู้จักป้องกันตัวและสังเกตสังกาหากว่ามี เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแทรกซึมแทรกแซงเข้ามาหาข่าวหรือมารวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนี่ฮะ ทีนี้พอ ครูพราหมณ์เนี่ย present ออกไปมากๆเข้าเนี่ยปรากฏว่า มีผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งคาดว่าเขาน่าจะเป็นอดีตหน่วยซิล เป็นอดีตหน่วยซิล เขาก็เลยออกมาโพสต์ว่ากบแกขอเปิดใจยามดึก ตอนนี้ข่าวมีออกมาที่เป็นทั้งบวกและลบกับหน่วยที่ข้าพเจ้าเคยทำงานอยู่ นั่นก็คือ Royal Thai Navy Seal หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ อาจทำให้คนที่เสพข่าวติดตามข่าวอยู่ตอนนี้เกิดการสับสนเข้าใจผิดได้ จึงอยากจะชี้แจงว่า กับคนคนหนึ่งที่เป็นเพียงแค่เคยจบหลักสูตรเบื้องต้นของหน่วยมาเท่านั้น วงเล็บหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเบื้องต้น และก็ไม่เคยประจำการที่หน่วยนี้เพราะเขาเป็นอดีตราชการที่มาจากต่างหน่วยจึงไม่สามารถประจำการที่หน่วยซิลได้ เพราะคนที่ประจำการที่หน่วยซิลจะต้องเป็นทหารเรือที่จบหลักสูตรนี้มาเท่านั้น และภายในเราจะรู้กันว่าถ้าเป็นข้าราชการมาจากต่างหน่วย ถ้าเข้ามาเรียนมาฝึกก็จะสามารถเรียนได้แค่วิชาเบื้องต้นเท่านั้น ทหารเรือผู้ที่จะประจำการที่หน่วยเท่านั้นถึงจะสามารถเรียนและฝึกหลักสูตรอื่นๆอีกหลายหลักสูตรที่เป็นการเพิ่มพูนขีดความสามารถจนเป็นซีลเต็มตัวได้ สื่อบางสื่อพยายามโยงว่าอดีตตชดผู้นี้เป็นอดีตหน่วยซีล ในเมื่อเขาไม่เคยประจำการไม่เคยทำงานที่หน่วยซีลเลย จะเป็นอดีตหน่วยซีลไปได้อย่างไร จึงอยากจะบอกว่าเขาแค่เพียงเคยฝึก หลักสูตรเบื้องต้นเท่านั้นและไม่เคยประจำการที่หน่วยซีล อย่าเอามาโยงกับหน่วยซีลเลยเป็นการกระทำของบุคคลคนเดียวครับใครทำอะไรก็รับไปเท่านั้น จากกบแก่ขอเปิดใจซีลก็คือมนุษย์กบอะเราพูดกันง่ายๆนะครับคือเขาบอกว่าครูพราหมณ์เนี่ย ไม่ใช่ซีลแค่เคยมาฝึกหลักสูตรเบื้องต้นเท่านั้นพอเขาโพสต์ไปแบบนี้ปรากฏว่าครูพราหมณ์เนี่ยก็แชร์เลยฮะ แชร์แล้วก็ตอบกลับไปว่า ครูพราหมณ์เนี่ยไม่เคยเอาหน่วยงานไหนมากล่าวอ้างนะเป็นการตีความของสื่อต่างๆไปเอง พร้อมกับท้าไปยังกบแก่คนนี้เนี่ย ว่าทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าที่กล้าออกมาปกป้องดูแลผู้ชุมนุมดูแลเยาวชนลูกๆหลานๆ ก็โต้กันไปโต้กันมานะฮะคุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดเนี่ยผมเช็คไปที่ครูพราหมณ์เขาก็ยืนยันนะครับว่าจะมีทีมงานเนี่ยเข้าไปทำงานดูแล กลุ่มราษฎรเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวท่านมีโอกาสได้พบปะพูดคุยเนี่ยก็จะได้สอบถามมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับ มาดูเรื่องของแกนนำกันบ้างนะครับเป็นข่าวอึกทึกคึกโครมเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง พนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจเนี่ยนะครับหลายสนนะฮะเตรียมที่จะ บังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับสิบสองแกนนำเราใช้หัวข้อว่าคุกเป็นร้อยปี เช็คบินหนึ่งหนึ่งสองแกนนำเพนกวินหนักที่สุด ทำไมต้องใช้คำว่าคุกเป็นร้อยปีเดี๋ยวมีคำอธิบายนะครับ คุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ย ตำรวจออกหมายเรียกแกนนำทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนนะฮะในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จริงๆเนี่ย ตำรวจเนี่ยนะ จริงๆเนี่ยตำรวจเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ เขาอยากออกหมายจับนะ ตำรวจเขาอยากออกหมายจับ แต่ศาลเนี่ยไม่อนุมัตินะ ศาลไม่อนุมัติหมายจับบอกว่าคนเหล่านี้เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นนักศึกษามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะฉะนั้นศาลไม่ออกหมายจับให้ตำรวจเงิบแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าตำรวจเนี่ยนะครับ เอาจริงเอาจังมากกับการบังคับใช้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วตำรวจเนี่ยนะครับ สั่งการไปยังโรงพักทุกแห่งเลยนะว่าพนักงานสอบสวนสามารถพิจารณาดำเนินคดีได้เอง คุณผู้ชมครับ ผมเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังเนี่ย รายการอื่นๆอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนี้ โดนทั้งหมดสิบสองคนคุณผู้ชมดูเพนกวินนะ พาริชชีวรักษ์เนี่ยโดนไปแปดคดี โดนทั้งที่ขอนแก่นอยุธยาอุบล ร้อยเอ็ดนนทบุรีชนะสงครามแล้วก็บกปทซึ่งล่าสุดเพนกวินก็บอกว่าหมายเรียกของปทเนี่ยส่งมาถึงแล้ว คุณผู้ชมทราบไหม อันนี้เป็นคดีนโยบายนะครับ หมายเรียกมันจะออกพร้อมกันได้ยังไง ถึงแปดสภและสนพร้อมกัน พูดตามตรงแต่ผมทำข่าวมาผมไม่เคยเห็นหมายเรียกออกพร้อมกันแบบนี้มาก่อน มันมันไม่เคยเกิดขึ้น รุ้งก็โดนหกพานุพงศ์สี่อานนท์สี่พัสราวลีหรือไมค์โดนไปสามและคนอื่นๆก็ว่ากันไปแต่เพนกวินจะหนักสุด ออกหมายเรียกพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้เหรอมันจะพร้อมกันเป๊ะได้ยังไง เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นนโยบาย มันเป็นนโยบายทั้งนโยบายทั้งสั่งการไปยังท้องที่ ทั้งต้องการออกหมายจับแต่ดีว่าศาลไม่ออกให้ นี่คือการดำเนินคดี ทางการเมืองใช่หรือไม่อ้าวนะครับ ที่บอกว่าเป็นร้อยปีหมายความว่ายังไงเพราะว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมีระวางโทษจำคุกตั้งแต่สามถึงสิบห้าปี เพนกวินโดนไปแปดคดีสมมุติว่าจัดเต็มเลยนะฮะสิบห้าปี ก็เอาสิบห้าคูณแปดมันก็เป็นร้อยเป็นร้อยกว่าปี เห็นไหมฮะ รุ้งก็ไม่เบานะฮะหกคดี ทั้งไปขอหมายจับทั้งสั่งให้สนสภทุกแห่งดำเนินการได้เลย ทั้งสามารถออกหมายเรียกพร้อมกันเหมือนกับนัดหมายกันมาเนี่ย มันคือการสั่งละ มันคือการสั่งละมาจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอนครับไม่งั้นมันคงไม่เป๊ะขนาดนี้ ส่วนที่ออกมาแล้วเนี่ยจะถูกจะผิดจะอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็สุดแท้แต่คือมันจะต้องไปดูอะว่า พฤติการของผู้ถูกกล่าวหาแต่ละคนเนี่ย เขาพูดว่าอะไรเขาโพสต์ว่าอะไรหรือเขากระทำอะไร เพราะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็คือผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ราชินีองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามถึงสิบห้าปี สามถึงสิบห้าปี คุณผู้ชมดูนะฮะสิบสองคน สิบสองคน บางคนแปดบางคนหกบางคนสี่บางคนสองบางคนหนึ่ง พร้อมกันเลย และเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีชุดอื่นๆเนี่ย ตามมาอีกนะฮะ ตามมาอีก มันเป็นคดีนโยบายเลยล่ะครับแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีทั่วไปละมันเป็นคดีนโยบาย นะ ซึ่งการดำเนินคดีแบบนี้หลายฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะนี่มันจะถอยคนละก้าวมันจะปรองดองหรือว่ามันจะเอากันให้เป็นให้ตายกันไปเลย นะครับ ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย ไม่ใช่ปรองดองแล้วจัดคดีหนึ่งหนึ่งสองแกนนำทำเรื่องไม่จบแน่ บางฝ่ายก็มองว่าต้องบังคับใช้กฎหมายสังคมถึงจะสงบสุข บางฝ่ายก็มองว่าเฮ้ยสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยมันไม่จบนะหนึ่งในนั้นก็คือสมคิดเชื้อคงครับเป็นสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย บอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาก็กำลังตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์และปรองดอง คุณชวนเป็นเจ้าภาพนะจะเชิญตัวแทนแต่ละฝ่ายไปแต่พอมาดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยก็เลยต้องถามกลับไปว่า แล้วแบบนี้ก็ไม่รู้จะปรองดองกันอย่างไร เพราะการสร้างความปรองดองต้องแสดงความจริงใจและต้องเข้ามาทำเองเพราะกลุ่มที่เข้ามาทำตอนนี้ไม่มีอำนาจตัดสินใจ มีแต่เพียงการหาข้อมูลให้เท่านั้น คนที่จะทำปรองดองได้ตอนนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ผมยืนยันว่ามีแต่การพูดคุยเท่านั้นที่จะทำให้เกิดการปรองดองหากไม่ดำเนินการเช่นนี้ต่อให้ตั้งคณะกรรมการปรองดองมากี่ชุดก็เท่านั้น ดังนั้นขอเรียนไปยังรัฐบาลว่าเรื่องนี้คนไทยทั้งนั้นจึงอยากเห็นการพูดคุยอย่างเปิดเผยและผู้ชุมนุมต้องมาพูดคุยด้วยมิเช่นนั้นจะบานปลายไปเรื่อยๆคนที่มีอำนาจต้องเดินเข้าไปคุยมิเช่นนั้นเรื่องก็ไม่จบ เมื่อถามว่าส่วนตัวมีความกังวลต่อการชุมนุมวันนี้หรือเปล่าสมคิดก็บอกว่าส่วนตัวไม่กังวลเพราะ เดินทางบ่อยและเห็นว่าการชุมนุมมีกรอบชัดเจนอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ขอฝากเจ้าหน้าที่ว่าอย่าทำอะไรรุนแรงอย่าถึงกับฉีดน้ำกันเลยหากยิ่งไปกั้นลวดหนามเขาก็ยิ่งออกมาอีกนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เป็นสภาพการทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก่อนที่จะได้ไปติดตามว่า เนื้อหาของการชุมนุมในวันนี้เนี่ย จะเป็นกันอย่างไร วันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางจาม ดอท คอม ขออนุญาตลาไปก่อนกลับมาพบเจอกันใหม่วันศุกร์สวัสดีครับ